ท้องฟ้าสีแดงอีกแล้ว เอ้ที่
เฮ้ยล่อมันไปล่อมันไป
ฟ้าผ่าหรือเปล่าโอเคครับผม ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่เดิม
เนี่ยล่อมาล่อมา
เพิ่มเติมคือล่อแมลง
ถ้ามันสู้กัน
มาโจมตีบ้านคนแค่
เลือดเยอะอยู่ตรงนั้น
เพื่อหวังที่จะเอาของของคนแค่นะครับ
แล้วเราค่อยมาเก็บผลประกอบการ เอาสู้กันเสร็จแล้วเหรอ
น่าจะยังไม่จบพี่ ดูคนแค่วุ่นวายยัง
ไม่เผื่อไอ้ตอนนั้นมันทำลายโดนกล่องสมบัติก็เราก็ได้นะ
ซากแมลง
อุ้ยกระต่ายล่อจังอย่ายิงเลยเดี๋ยวพลาด
ดูบ้านมันพังเลยพี่
อืม ให้มันฟังทีละนิดทีละนิด อุ้ยเนี่ยได้หินอะไรสีฟ้าอันใหม่นี่เต็มเลย
copper ว่ะ มันเป็นเขียนว่า copper ว่ะพี่
ไม่ บูเจม
เดี๋ยวนะ สม น้ำหนักเยอะเกิน
ได้บูเจมไหม
มีเขาก็ต้องใช้ บูเจม มีแต่เนื้ออสูรตอนนี้
ทิ้งไว้ก่อน ช่างมันเถอะ มีมาอีก
เดี๋ยวนะมันสร้างบ้านยังไงของมันวะ
เอาพี่นับนะเดี๋ยวหันหน้าให้ดีกว่า เป็นไงนี้
บูเจม อันนี้ไม่เอาไปแล้วกัน
บลูทูธ
อ๋อ ทำป้าย น่าจะเป็นตัวไหนตัวหนึ่งตายพี่ มันเป็นผ้า
อืม
เศษผ้า
มีแมงอีกไหม ล่ามันไปเลยพี่
พ่นไฟมาแล้วพ่นไฟใส่อะไรผมแล้ว เอาเพื่อน
โอ๊ย ตามมาตามมา ชึบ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 สไลด์สไลด์สไลด์ลง
ตามมาเพื่อนตามมา
สไลด์ลงโอ๊ยโอ๊ยกระปิ้นช่วยด้วย
มันไม่มาพี่
ทางนี้ โอ๊ยลงน้ำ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 
ตามมาเพื่อน พวกช่วยหน่อย
หนีหนีหนีไปที่นั้นที่กล่องมัน
มาแล้วจัดการไปเลยเพื่อน
พี่อย่าเผลอยิงนะ
โอ้โหโอ้โห
สู้ได้ไหม
อ้าว ได้เนื้ออะไรมานี่
ช่องเต็ม
สิ่งของใหม่
เออเนี่ยนี่แหละที่ผมเก็บได้สองนะ
เอาหนึ่งสอง
โอ้ยหน้าหมด โอเคเหลือไอ้นั้นตัวเดียวรอเซวีน่าเอายิงไหมยิงไหม
ได้เขาคนแค่ด้วย
โอเคผมพร้อมแล้ว
พี่เอามัน
ก็ตาย ตกอยู่ด้านล่างมันพอดี ได้ไหมพี่
มีค่าสโลว์ด้วยพี่ อืมตายเหมือนกันพี่
ต้องล่อมันออกจากบ้านก่อนนะไม่งั้นเข้าบ้านมันยากศพอยู่ข้างในด้วย
ยังไม่ยอมแพ้ครับ ผมลอกให้แล้ว มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว damage ธนูก็เข้านิดเดียวเอง
โอ๊ยตกเขา มานาหมดเหรอ
มันนามันน่าจะหมดสกรรมมัน มันกรรมมัน
อืม
ไหนว่ามันหมดแล้ว
รอ แต่ stamina เราหมด
อย่า
อย่าเอ้ยอย่ายิงธนูออกไปพอดี
เดี๋ยว stamina ผมหมด
พี่ทีเดียวพี่
stamina ผมหมดพี่ และ stamina ไม่รีด้วยเมื่อกี้
ตายไหม
ตายผมตาย
โอ้นิดเดียวทีเดียว มันลงมาแล้วพี่
โอ้ยยา
เอ้ยอย่าหยิบของพอดีแล้วก็ตายเลย
เออ อ่า
ว่ายน้ำมา
มันเล็งผมอยู่พี่อ้อมไปเลยก็ได้อ้อมไปข้างบ้านฝั่งนู้นพี่ มันเล็งพี่แล้วมันเล็งพี่แล้ว โอเคโอเคมันเล็งผมละ
ตีวิ่งมา
เก็บของก่อน
โอ๊ยผมโดนอะไรเนี่ยโอ๊ยหมัดกัดโอ้ย มีหมัดมา
หมัดกัดมันเลยพี่ ตาย
หมัดตาย
ไอ้ตัวนั้นน่ะตาย
โอ้จบแล้วครับ
แต่ปัญหาต่อไปคือไอ้หมัดนี่แหละ ผมลากหมัดนี้ก่อน อุ้ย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 อื้อหือหมัดกัด
<chuckles>
แล้ว
หมัดกัด
มันกัดไม่ปล่อย
ใช่มันเกาะแน่นเลยอะ
ขึ้นไม่ได้ก็ต้องยิง ให้มันพังเอา
ลงไฟดีกว่า
เอาไว้มาหยิบโคมไฟได้ เนี่ย
เออ เอาโคมไฟกลับบ้านดีกว่าเอาช่องเต็มอีก
พี่โยนสมวกมาให้ผมก็ได้ผมต้องวิ่งวิ่งกลับเอา
อันเนี้ย
โอ้ยหนึ่งขาวสมวก
นั่นไงเหลือข้างบนอันหนึ่ง
ได้มาสี่
ไหน
ลากต้นไม้พี่ อุ้ยอุ้ยกระเด็น โอ้ย
เรียบร้อย หมดยัง
ตัวหนึ่งข้างบนพี่ มาอีกแล้วพี่
แมงมา เฮ้ยหนึ่งดาวพี่ เลือดจะหมด
เหล็กดำ งั้นผมวิ่งกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ หมู่บ้านหลังใหม่ <laughs> เพื่อนก็เริ่มสร้างบ้านไปแล้ว อันนี้จะเป็นบ้านของพี่อ๊อฟ มีหลังคาแล้วแต่ยังไม่มีกำแพงดี แนวบ้านของเขาน่าจะทำเป็นแบบทรงกลมหรือเปล่า แล้วก็อีกหลังหนึ่งของเพื่อนอีกคนหนึ่ง ไม่มีอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมมาแค่ประตู เราก็มาทำบ้านกันบ้าง ต้องปรับหน้าดินก่อน จะทำแถวริมน้ำเนี่ย เอาไว้เสพบรรยากาศ <laughs> ว่างๆก็นั่งตกปลา แต่ว่าต้องปูพื้นเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พื้นไม่เท่ากัน ตัดไปเลยดีกว่า
เมื่อนานมาแล้ว โอดินผู้เป็นบิดาแห่งสรรพสิ่งได้รวมจักรวาลเข้าไว้ด้วยกัน เขาได้จัดการยักษ์วาเนีย สิ่งมีชีวิตที่มีอายุยาวนาน และไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ มันถูกจองจำถูกเนรเทศมา ที่ Valheim ชั่วนิรันดร์ เมื่อพวกมันเหยียบผืนดิน สิ่งมีชีวิตอื่นแทบจะเป็นเศษขนมปังที่กระเด็นกระดอนบนหนังกอง เจ้าจะรู้จักมันเมื่อเจ้าได้พบเจอ
ป้ายศิลามันขุดออกได้ไหมเนี่ย เช็ดแค่
มันเอา
ขุดไม่ออกด้วย
มัน ป้ายบอสอะนะ
<laughs> ขุดไม่ออกสุดด้วย <coughs> ที่ทำมาคืออะไร พักเรื่องสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมก็เตรียมของนะครับ ไม้ ที่เจาะยางไม้แล้วก็เหล็ก ดำ เราจะไปทำที่ ดูดน้ำยาง จากรากต้นไม้ ต้องวิ่งผ่าน ที่ราบไปนู่นตรงป่าหมอกบ้านหลังเก่าเรา เอ๊ะไม่ใช่บ้านหลังเก่าวับ ถึงบ้าเอ้ย มาถึงแล้ว เนี่ยเราต้องดูด ไอ้น้ำยางจากรากไม้พวกนี้ เพื่อเอาไปคราฟเป็นของนะครับ ครับวางเลยดีกว่า 1 2 3 4รอให้มันดูดน้ำยางให้ได้ก่อน เดี๋ยวเขาวิ่งกลับมาเก็บ ในใช้เวลาสักพัก กลับไปสร้างบ้านต่อ มาถึงบ้านในป่าราบของเรา พัง ที่เช่าล็อก ผมมาอยู่ในป่าดำหมดแล้ว ตีกำแพงพังหมด ตัวลูกออกมาอยู่ข้างนอกด้วย เจอโท มันจะสู้โทหรือเปล่าเนี่ย ไปดูกัน ศึกโท vs ล็อก โทได้เปิดด้วยการทุบเข้าไป ล็อกก็กระทืบสวนกลับโทง้างมือตบ ล็อกไม่น้อยหน้ากัดไปอีกทีนึง โทตบอีกครั้งเจ้าล็อกก็กัดอีกทีนึง ต่างคนต่างเผชิญหน้ากันโทโมโหตบเข้าไปล็อกกระทืบซ้ำ โทตบอีกที ล็อกกัดไข่โทโมโหทุบลงไป แต่ก็ไม่พ้นฟันของเจ้าล็อกอยู่ดี ยังไงครับผู้ชนะคุณได้ชนะเจ้าโทไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะเดินหนีเฉย นี่ครับอยู่ที่บ้านละ ไอ้กองไม้ที่เห็นเยอะๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับใช้เวลาในการฟาร์ม เยอะมาก ฟาร์มทั้งไม้ทั้งหิน เตรียมของ <laughs> เพื่อจะทำบ้านหลังใหม่กัน กองไม้ กว่าจะตัดมาได้นะ ขนตั้งกี่รอบไม่รู้ ตอนนี้พื้นบ้านของเราก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใช้พลังในการตัดต่อของเราเลย ถ้ามานั่งทำ แต่ละขั้นตอนน่าจะน่าเบื่อ งั้นก็ ตัดโอเคครับตอนนี้ก็ได้ทางเข้าบ้าน <laughs> สวยงามสวยงาม ยังไม่พอตัดมาแล้วกำแพงบ้าน <laughs> เริ่มรูปเป็นร่างแล้วนะครับ กำแพงเสร็จเรียบร้อย ตัด หลังคายังไม่ใช่หลังคา ฝ้า ปูฝ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ ไอตัวหลังคา โอ้ดูแสง สวยๆแสงส่องลอดผ่านประตู ย้ายประตูวาร์ปก่อน เอาไว้ติดตรงกำแพงนี่แหละ อยู่กลางห้องมันเกะกะเกินไป เป็นประตูเอาไว้ไปฟาร์มพวกทรัพยากรนะครับ เพื่อสร้างบ้านโดยตรง B C โอเค ไม่ใช้ได้ละ เหลือหลังคา มันก็ตัดกำลังทำหลังคาอยู่ดีๆ ท่านโอดินก็มายืนมองเราซะงั้น สวัสดีครับท่าน มาทำไมครับ ชมบ้านผมหรือเปล่า ยังไม่เสร็จนะครับท่าน ต้องรออีกสักพัก เดี๋ยวผมค่อยตัดให้ดูนะครับ หินหมดไม่เคยพอทรัพยากร ฟาร์มแถวบ้านนี่แหละ โอเค บ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ตกแต่งภายใน นี่มีหลังคา มี พื้นที่ข้างบ้าน ปูพื้นเป็นที่เรียบร้อย มีท่าลงท่าน้ำ ดูทางเข้าอันอลังการของเรา แล้วก็ส่วนนี้เป็นหลังบ้านนะครับ กว่าจะเสร็จ ดูบ้านเพื่อน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเหมือนกัน ไปน้องหมา ไปอยู่บ้านหลังไหนกันเถอะ เหลือแค่ตัวเดียวแล้วน้องหมาเรา ตรงนั้นโดนพวกยุงกัดตายหมดแล้ว ผู้เหลือรอดชีวิตคนสุดท้าย ตัวสุดท้าย ไม่ลงมาอีก ลงมาสิครับ จะไปไหมบ้านหลังใหม่อ่ะ ไม่ลงใช่ไหม หรือบันไดเลย ดูของ นี่ก็ขนของจากบ้านหลังเก่าไปด้วยนะครับ พวกแร่ ไป เอาเดินทาง คลื่นพายุ พายุเข้าด้วย นั่งดีๆนะน้องหมา พี่จะพาโต้คลื่น มาถึงแล้วบ้านหลังใหม่ Serpent อย่านะพวก อย่านะ อย่า serpent อย่าหมาอีหมากระโดดลงน้ำอีก อีหมาน้อย หมาสู้ serpent ในน้ำ เร็วขึ้นมา อย่าตาย เกือบตายต้องมา เอ้า Serpent Serpent ขึ้นมากัดหมา ของมัน drop ในน้ำเลยเลย เกล็ดมันจมน้ำ แสดงว่างั้นต้องลากขึ้นมาฆ่าบนบกใช่ไหม แสดงว่าต้องลากมันขึ้นมาฆ่าบนฝั่งแน่นอนเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้พวกเกล็ดพวกหัว คือ เกล็ดมันจมน้ำแล้วเนี่ย อยู่ๆก็มาเกิดเฉย serpent ตามมาน้องหมา มาอยู่บ้านหลังใหม่กันเถอะ อยู่ข้างนอกไม่ไหวหรอก เดี๋ยว มีไอ้ตัวอะไรมาตี เข้ามาครับ เข้ามา บ้านหลังใหม่แสนอบอุ่น ปิดประตูไว้ ขังไว้ในบ้านนี่ เดี๋ยวหาอาหารให้น้องก่อน น้องจะตายเอา เก็บไปหัวกับเกล็ด serpent ไว้ก่อน เนื้อ หาเนื้อให้น้องก่อน เฮ้ย แป๊บหนึ่ง นี่ไง เอา ลงมา เอาไปกิน เพิ่มเลือด ติดโต๊ะอีก อ่ะน้องหมาเอาไปกินหน่อย เอาไปกินเพิ่มเลือด โอเคครับ งั้น part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ